คลิปอีกคลิปนะครับผม โอเคนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอน อ่าซื้อรถ เรียกว่าอะไรส่งส่งสัตว์นะครับผม ซื้อเกวียนส่งสัตว์ขนาดใหญ่นะครับผม อย่างแรกที่เราต้องมีคือเกวียนส่งสัตว์ขนาดกลางนะครับ โดยการซื้อตรงนี้ เห็นไหมอ้าว ขึ้นทำไมเนี่ย นะครับผม กด Y ค้างนะครับ อันนี้ผมเล่นเวอร์ชัน พี ซี นะครับผม แต่ใช้จอยนะครับ มาที่ Equipment เหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้เราซื้อรถขนาดกลางก็มาที่ที่ตรงนี้นะครับผม แต่เราต้องซื้อคันนี้ก่อนนะ Medium นะครับผม ต้องซื้อ Medium ก่อนนะ โอเค หลังจากอัพ Medium เสร็จมันก็จะอัพคันนี้ได้ นี่เลย Large ครับผม Large Delivery Wagon นะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ เห็นไหม โอเค ซื้อเลยแล้วกันครับ อันนี้คือรถขนสัตว์ขนาดใหญ่นะครับผม อันนี้คือ เอ่อ ขนสัตว์ ห้าสิบ ตัวนะครับ ต่อครั้งที่ไปขายนะ ขนาดใหญ่ก็คือขนได้ หนึ่งร้อย ตัวนะครับ ต่อครั้งที่ไปขายครับ จำนวนเงินส่งใกล้ก็คือ ห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยเลยนะ ห้าร้อย เหรียญนะครับผม ส่งไกลได้ หกร้อยยี่สิบห้า นะครับ โอเคเนาะ ไม่ ไม่งงเนาะ ส่วนในรถมีเดียมเนี่ยส่งได้ร้อย เอ้ย ได้ ได้ร้อยกว่าๆนะ เนี่ยผมจำจำนวนไม่ได้ชัดเจนนะครับผม เพราะไม่ ไม่ค่อยได้ส่งนะครับ ผมรอส่งทีเดียวเลย เพราะว่ามันได้เยอะดีนะครับ ก็มากดตรงนี้นะครับผม น่าจะส่ง นะครับผม เลือกได้เนี่ย อ่า มาที่ กู๊ด นะครับ กู๊ด กู๊ด มีตัว S แปลว่าสินค้านะครับผม นะครับ ถ้าส่งตอนนี้ได้ อ่า ห้าสิบห้า ชิ้นได้ สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับผม กดหน้าหนึ่งครั้งนะครับผม อ่า เนี่ย ได้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แต่ เอ่อ มันจะมีรูปปืนไขว้กันตรง อ่า ขวาล่างนะครับ หมายความว่าเราจะโดนศัตรูโจมตีได้ ก็คือ player นะครับผม player เอ่อ ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ สามารถมาโจมตีเราได้นะครับ เข้ามาสามารถทำลายหรือว่าขโมยได้ ถ้าส่งใกล้ก็ไม่มีปัญหา ครับผม ก็เป็นคล้ายๆกับ อ่า จะมี เอ็น พี ซี เท่านั้นนะครับผม บางครั้งก็ไม่มีเลยนะ ก็ส่งใกล้ๆเลย โอเคนะครับผม นะ ส่ง ถ้าใช้คีย์บอร์ดกดอะไรเลย กดอะไรนะ นี่ครับผม กดนี่นะ เหมือนกัน ส่งใกล้ ส่งไกลนะครับผม อ่า กดตรงลูกศรนะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้เรายังไม่ส่งนะครับ เพราะว่าเรารอเต็มดีกว่า ส่งแบบร้อยไปเลยนะครับ จะได้เยอะดี โอเคครับผม วันนี้คลิปการซื้อรถ อ่า ขนาดใหญ่ครับผม เกวียนส่งสัตว์ขนาดใหญ่ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม